สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงร้านนาฬิกาเห็นแล้วช็อคทุกท่านนะครับ <laughs> ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่เคยดูคลิปด้วยละกันนะฮะ อธิบายก่อนร้านนาฬิกาเห็นแล้วช็อคนะครับเป็นร้านขายนาฬิกาซึ่ง channel ใน YouTube นะครับจะทำการรีวิวนาฬิกาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับรวมถึงมีคลิปอื่นๆด้วยใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากไว้ด้วยละกันวันนี้นะฮะรุ่นที่ผมจะนำมารีวิวนะครับขออนุญาตนะฮะมาทางฝั่งของ edifice อีกเช่นเคยนะครับหลังๆต้องเป็น edifice Protect กันบ้างเพราะว่าเราเข้าใจว่าลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะ ชอบการดูรีวิวซะมากกว่าคนที่ใช้ Casio Standard ทั่วไปแน่นอนมันเป็นเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็เป็นรายละเอียดแล้วก็เป็นเรื่องของราคาด้วยนะครับที่เขาจะจ่ายเงินไปสัก หมื่นครึ่งหมื่นอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็ต้องหาข้อมูลที่มันครบถ้วนบริบูรณ์นะครับเอาละยังไงเดี๋ยวผมวันนี้เนี่ยผมจะนำมารีวิวด้วยกัน1รุ่นนะครับแต่ว่ามีทั้งหมด3แบบ3สไตล์นะฮะแต่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับรุ่นที่พูดถึงนะฮะก็คือตัว EFR 556นะครับจะเป็น556หมดเลยนะฮะ 556DC 556D แล้วก็ 556L นะครับ ผมได้เคยทำการรีวิวนาฬิกา EFR 556DB-1 ไว้แล้วนะครับใครที่อยากดูตัวสีแดงเนี่ยนะฮะก็ลองพิมพ์รหัสนี้เข้าไปดูได้ EFR 556DB-1 นะครับก็ลองไปหาดู เปิดกล่องเลยนะครับตัวกล่องเหมือนกันหมดนะครับเป็นกล่องลักษณะของกล่องกระดาษนะฮะแล้วก็มีฝาครอบสีขาวแบบนี้ทั้ง3รุ่นเลยนะครับเปิดออกมาเดี๋ยวผมเปิดออกทั้งหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวจะทำการรีวิวทีเดียวครั้งเดียวพร้อมกันนะฮะโอ้โหตัวนี้เป็นสีดำนะ เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนวางหล่อๆไว้ก่อน ก่อนตัวแรกนะครับ ตัวถัดไปนะครับ เปิดกันอย่างนี้เลยนะฮะ unbox กันเลยนะครับในกล่องก็จะมีคู่มือนะฮะกับตัวนาฬิกาแล้วก็หมอนรองมาให้นะครับ ก็คู่มือก็จะบ่งบอกว่า นาฬิกาเนี่ยใช้รหัสเครื่องตัวไหน นะครับ ตัวนี้จะเป็น 556D จะเป็นออกแนวทองๆหน่อยนะฮะ ว้าวสวยนะสวยนะ สวยงามสวยงาม วันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าการรีวิวนาฬิกาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดมากเหมือนกับรุ่นพวก G-Shock Baby G อยู่แล้วนะครับเพราะว่านาฬิกาเข็มนี่พูดถึงเรื่องฟังก์ชันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นสายหนังนะฮะ เป็นรุ่นเดียวกันนะครับเหมือนกันหมดขนาดหน้าปัดเท่ากันนะครับแต่ว่า สีนะครับรวมถึงวัสดุเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะ ก็เลยถือโอกาสนะฮะมาเปิดให้ดูทั้งหมดเลย3รุ่นนะครับนี่สายหนัง แกะหน้าปัดออกปั๊บ วางไว้ก่อน ระหว่างนี้ลองเลือกดูนะฮะว่าเราน่าจะเหมาะกับรุ่นไหนหรือว่าเล็งๆรุ่นไหนไว้อยู่นะครับลองดูนะเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะหน้าปัดออกก่อนจะได้เห็น ชัดๆนะฮะไอตัวกันรอยหน้าปัดนี้ติดเอาไว้เฉพาะเวลาขนส่งเท่านั้นนะครับเวลาใช้งานจริงๆต้องแกะออกนะฮะไม่งั้นมันไม่ได้เหมือนติดกันรอยแบบหน้าจอมือถือนะครับ อันนี้ติดเอาไว้เวลาขนส่งเท่านั้นกันแบบรอยขีดข่วนนู่นนี่นั่นนะฮะโอ้ตัวนี้เป็นรมดำนะครับ ตัวนี้น่าจะถูกใจวัยรุ่นนะฮะ โอ้โหอ่ะลองเลือกกันดูนะครับตัวนี้สแตนเลสรมดำนะครับสแตนเลสสีเงินแล้วก็สายหนังสีดำนะครับเราสไตล์ไหนแบบไหนลองตัดสินใจกันดูนะฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ยขออนุญาตไล่ไปทีละตัวเลยจากรมดำก่อนแล้วกันนะครับนี่ ตัวนี้นะครับใช้รหัสว่า EFR 556DC-1A นะครับใช้ตัวเครื่อง 5451 นะครับซึ่งวัสดุและก็กรอบเนี่ยจะเป็น stainless steel นะครับเป็นสแตนเลสนะฮะ ใช้วิธีการรมดำนะครับตัวนี้นะฮะ ถามว่าลอกไหมต้องบอกว่าไม่ลอกนะครับไม่ลอกนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าเขามีวิธีการผลิตแบบไหนเหมือนกันแต่มันไม่ลอกนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่างานผลิตต่างๆของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะได้รับมาตรฐานระดับโลกอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับในเรื่องของการลอกนะครับ โอเคฝานะครับที่เปิดด้านหลังเป็นแบบพับแบบนี้แล้วกดแก๊กเดียวนะฮะอยู่เลยแบบนี้แก๊กเดียวอยู่เลยนะครับฝาด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โหแล้วก็ปุ่มนะครับตัวนี้จะเป็นสี pink gold นะฮะตัดกับสีดำค่อนข้างสวยงามแปลกนะครับสีต้องบอกว่าค่อนข้างแปลกแต่ว่าสวย สวยเลยแหละส่วนน้ำหนักค่อนข้างหนักมากๆนะครับแต่ว่าหลังจากที่เราตัดสายแล้วเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องตัดอยู่แล้วนะครับดูวงข้อมือไม่น่าจะมีใครข้อมือใหญ่ขนาดนี้นะครับเมื่อเราตัดสายออกแล้วนะครับก็จะทำให้น้ำหนักนาฬิกาเบาลงได้อีกนะครับตัวนี้ใช้หน้าปัดเป็น mineral glass นะครับกระจก mineral glass กันรอยได้ระดับหนึ่งนะครับตัวนี้ตัวเข็มวินาทีเข็มนาทีแล้วเข็มชั่วโมงมีพรายน้ำด้วยเข็มวินาทีไม่มีขออภัยพูดผิดนะครับ ดูพรายน้ำนะฮะที่ปลายเข็ม แล้วก็มีช่องบอกวันที่มาให้นะครับที่ด้านขวาเล็กๆตรงนี้นะครับแล้วก็ระดับการกันน้ำหรือว่า water resistance นะครับอยู่ที่ระดับ100เมตรซึ่งเพียงพอแล้วต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับจะเห็นได้ชัดว่าสี pink gold นะฮะทั้งในเรื่องของกรอบนะครับแล้วก็ตรง ปุ่มเม็ดมะยมตรงนี้นะครับถือว่าค่อนข้างทำได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับไม่น่าเกลียดไม่ดูเป็นผู้หญิงนะฮะบางครั้งผู้ชายไม่ชอบสี pink gold นะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะฮะสีดำนะครับโอ้โหออกแบบมาให้ดูแบบดูดีอ่ะดูดีเลยดูดีเลยดูดีเลย แล้วก็ถามว่าวงกลมเล็กๆด้านในลูกค้าชอบถามว่าใช้งานได้จริงไหมใช้งานได้จริงทั้งหมดนะครับถ้านาฬิกาเป็นของแท้นะใช้งานได้จริงทั้งหมดนะครับอันนี้ใช้งานได้จริงหมดเลยถามว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับเอาไว้ดูเวลาแบบ24ชั่วโมงนะฮะเอาไว้เขาเรียกว่าอะไรระบบ chronograph หรือว่าการ จับเวลานั่นเองนะครับในส่วนของ chronograph หรือว่าการจับเวลาเนี่ยอาจจะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพราะว่ามันอาจต้องใช้ทำความเข้าใจเขาใช้วิธีการนับเป็นรอบๆนะครับใช้วิธีการนับเป็นรอบๆนะฮะ ซึ่งถามว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะมันจับยากขนาดนี้เอามือถือจับง่ายดีกว่าไหมนะครับก็ดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยนาฬิกาก็แทบจะไม่มีลูกเล่นอะไรให้เลยนะครับ <laughs> จะว่างั้นก็ได้นะฮะอ่ะผ่านไปเรือนแรกนะครับสีดำ เรือนถัดไปนะครับเป็นสีเงินซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกว่าได้รับความนิยมสูงมากสำหรับร้านที่ร้านนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับผมรู้เข้าใจว่านะฮะอนุมานได้ว่านะครับราคาค่อนข้างถูกนะครับถูกกว่าสีอื่นๆนะครับเพราะว่าสีเงินเนี่ยมันเป็นสี base on ของวัสดุอยู่แล้วก็คือสีพื้นฐานของสแตนเลสอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ราคาไม่ได้มีราคาที่สูงมากนะครับคือสแตนเลสเนี่ยออกมาก็ไม่ต้องเอาไปทำเป็นชุบสีดำแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับตัวนี้ยังคงหน้าปัดเป็นสีดำอยู่นะครับแต่ว่าแทรกด้วยสีเหลืองทองเข้าไปนิดหน่อยนะฮะให้มันดูมีลูกเล่นนิดนึงนะครับทั้งตัวกรอบเองเนี่ยก็เป็นสีเงินนะครับสายเป็นสีเงินสแตนเลสนะครับแล้วก็ตรงตัวเรือนสีเงินสแตนเลสนะครับเหมือนกัน ทั้งเรือนเลย ทั้งเรือนเลย นะครับตัวสายนะฮะ นี่ นะครับ นี่นะฮะ ยกเว้นเพียงแต่ว่านะฮะตรงรายละเอียดเล็กๆนะครับนิดๆหน่อยๆตรงปลายเข็มตรงขั้วเข็มตรงนี้นะฮะรวมถึงวงกลมเล็กๆตรงนี้นะครับเขาจะใส่สีเหลืองทองมาให้มันดูโดดเด่นขึ้นมานิดนึงนะครับอย่างที่บอกนะฮะหน้าปัดนะครับเหมือนกันหมดเลยทั้ง3รุ่นตัวนี้ทั้งการวางตำแหน่งวงกลมการวางตำแหน่งวันที่ต่างๆเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับที่ต่างคือสีเท่านั้นนะครับที่ต่างคือสีเท่านั้นรวมถึงฟังก์ชันการใช้งานระบบโครโนกราฟระดับกันน้ำลึกนะครับเหมือนกันหมดทุกอย่างต่างคือสีเพราะฉะนั้นเลือกนาฬิการุ่นนี้เลือกสีที่ชอบหรือว่าวัสดุที่ใช่สำหรับเรานะครับถ้าเกิดว่าเราชอบสีดำๆเท่ๆหน่อยวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยก็เอาจัดสีดำเลยถ้าเราแบบพื้นฐานหน่อยสบายๆใส่ได้กับทุกชุดหน่อยก็อาจจะเป็นสีเงินนะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นทางการหน่อยนะฮะก็อาจจะต้องเลือกเป็นสายหนังนะครับ โอ้โหขั้วสายก็สวย นะดูตรงคอนะครับดูตรงคอสาย ชอบนะชอบสายนาฬิกาแบบนี้ สวยงามดีมันเหมือนเป็นการผสมระหว่าง สายนาฬิกาแบบก้างปลากับสายนาฬิกาแบบ ไอ้ทั่วไปอ่ะใส่แล้วมัน ก็ดูดีระดับหนึ่งนะครับส่วนขนาดหน้าปัดนะครับตัวนี้จากซ้ายไปขวาอยู่ที่ 5.5 นะครับเซนติเมตรนะฮะรวมขอบนะ 5.5 เซนติเมตรนะครับหรือว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับโอเคแล้วถามว่า2ปุ่มเล็กๆนี้เอาไว้ทำอะไรอย่างที่บอกไปในเรือนแรกนะครับคือเอาไว้โครโนกราฟจับเวลานะฮะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ สังเกตนะครับเข็มวินาทีด้านล่างก็จะเดินเห็นไหม นะฮะเห็นไหม ปั๊บ หยุด เดินต่อ reset ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับมีคู่มือการใช้งานบอกฟังก์ชันต่างๆด้วยก็สามารถที่จะนั่งอ่านเล่นๆกันได้นะครับถ้าใครมีเวลานะ ก็อย่างที่บอกนะครับนาฬิกาเข็มมันไม่มีอะไรให้พูดเยอะนะครับ <laughs> นอกจากในเรื่องของหน้าตาแล้วก็รูปลักษณ์รูปแบบนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสายหนังกันบ้างนะครับสายหนังจะใช้แบบสอดแบบนี้นะครับตัวสายจะให้มาเป็นรูเดียวแบบนี้นะครับสวยงามนะฮะสวยงามตัวนี้จะออกหรูหน่อยนะครับหรูหน่อยตัวสายนะครับจะใช้เป็นหนังแท้นะครับตัวนี้หนังแท้นะครับแต่หนังแท้ก็มีข้อเสียนะไม่ใช่มีแต่ข้อดีหนังแท้ก็มีข้อเสียซึ่งอาจจะทำให้มีกลิ่นเวลาที่เราใส่ไปสักพักเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำว่านะฮะแนะนำนะครับว่าไม่ควรเก็บในกล่องนาฬิกาทันทีนะครับเมื่อหลังจากที่ใส่เสร็จนะครับควรจะผึ่งไว้นิดนึงผึ่งไม่ได้เอาไปถึงแดดนะครับมันจะทำให้สายเสื่อมสภาพเร็วนะครับ คือวางไว้อุณหภูมิห้องเนี่ยปกติแต่อย่าเอาเก็บในกล่องก่อนนะครับดังนั้นจะทำให้ ยืดอายุการใช้งานของตัวสายหนังนะครับทุกชนิดได้ดียิ่งขึ้นนะครับได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับขนาดหน้าปัดเท่ากันครับระดับกันน้ำลึกเหมือนกันตำแหน่งการวางวันที่นะฮะตรงนี้เหมือนกันวงกลมทั้ง3กลมด้านในเหมือนกันทั้งหมดนะครับแต่ตัวนี้วัสดุนะฮะจะใช้เป็นสายหนังตัวนี้สายหนังแท้นะครับสายหนังแท้ระดับกันน้ำลึกอยู่ที่100เมตรเหมือนกันนะครับตัวสายหนังจะเขียนว่า edifice นะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ EFR 556 นะครับถ้าไม่นับรุ่นที่เพิ่งออกมาเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับรุ่นนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างมีความบางมากๆนะครับถือว่าใส่แล้ว เข้ากับข้อมือนะฮะสบายมือเลยทีเดียวนะครับลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ในสายหนังนะครับ นี่นะครับนี่คือความสวยงามของสายหนังนะฮะดูรอบๆแน่นอนครับงานผลิตของญี่ปุ่นนะฮะมันกินขาดอยู่แล้วนะครับของพวกนี้นะครับคุณภาพนะครับอันดับหนึ่งนะฮะมีรอยนิ้วมือต้องขออภัยด้วยความที่ว่าเป็นสแตนเลสนะครับ โอ้โหสวยสวยสวยดูรายละเอียดตรงหน้าปัดนะครับ รายละเอียดดีมากนะครับแน่นปักนะฮะใช้งานได้จริงทุกอย่างนะครับเพราะนาฬิกาเป็นของแท้นะครับรุ่นนี้เตือนไว้นิดนึงนะครับผมเห็นขายกันหน้า Facebook โครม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 เลยนะฮะราคา เท่าไหร่นะ 2,300 กว่าบาทแล้ว ไม่แท้นะครับกันไว้ก่อนนะ คือผมค่อนข้างกล้าฟันธงนะฮะสำหรับร้านที่เห็นนะครับไม่แท้กันไว้ก่อนระวังไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ของแท้แล้วเขาบอกว่าของแท้แต่ว่าหลุดเกรดสิงคโปร์นู่นนี่นั่นไม่มีนะครับนาฬิกาหลุดเกรดเขาไม่เอามาขายนะครับทางคาสิโอนะครับไปประชุมมาทุกปีไม่เคยมีนาฬิกาหลุดเกรดเอามาขายนะครับคือเขาทดสอบคุณภาพทุกเรือนแม้กระทั่งราคา 200-300 ก็ตามนะครับสินค้าของเขา นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเทียบดู3แบบ แบบไหนเหมาะกับ เรามากที่สุด นี่นะ โอ้โหแต่ผมชอบสีดำว่ะชอบเหมือนกันไหม เนี่ย สายหนังก็สวยนะสายหนังก็ดูหรู มันสวยทุกสีจริงๆอ่ะนี่นะครับคือ3แบบที่ผมนำมารีวิวให้ชมกันในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงไหนที่ยังตกหล่นหรือว่าผิดพลาดไปนะฮะหรือว่า อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนะครับรวมถึงคนที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าจากทางร้านนะครับถ้าเกิดว่ามีร้านประจำอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีที่จะซื้อที่ไหนนะครับก็แนะนำร้านนาฬิกาเห็นแล้วช็อคเอาไว้ในใจด้วยแล้วกันสำหรับการรีวิวนาฬิกา Edifice 556 วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแค่นี้นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ